Suzuki จัดหนักส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษ Suzuki Super Flash Deal ดีลสุดคุ้ม มอบให้คุณถึง สาม ต่อเน้นๆ พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ Roster World Update การอัปเดตครั้งใหญ่ของ FIFA Online สี่ ในปี สองพันยี่สิบสอง อัปเดตคลาสใหม่ทันใจทุกคน และซูเปอร์ชาติที่คุณเลือกกับโหมด World Cup สองพันยี่สิบสอง ต้อนรับมหกรรมฟุตบอลโลก คลิกโหลดที่ด้านล่างได้เลยนะครับ Grainey Granola Bar Plus กับ สอง รสใหม่สุดโดน Cookie and Cream และ Chocolate Chip อร่อย แคลอรี่น้อย และยังเพิ่มโปรตีนอีก ห้า กรัมด้วยนะครับ โปรโมชั่นล่าสุดซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง เพียง สิบสอง บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้เท่านั้น และคุ้มมากขึ้นไปอีก เพราะเมื่อซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท สามารถนำใบเสร็จไปแลกของ Premium Collection ใหม่ล่าสุด ได้ที่เพจ Facebook Grainey ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ขอบคุณสำหรับทุกการ Subscribe การกดไลค์ และการรับชมจนจบนะครับ เป็นกำลังใจอย่างมากให้กับผมและทีมงานทุกท่าน ขอบคุณมากนะครับ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ผ่านไปเร็วมากนะครับ เผลอแป๊บเดียวคืนนี้กำลังจะกลายเป็นคืนสุดท้ายของรอบแรกนัดที่สองแล้ว อีกเพียง ห้า วันต่อจากนี้นะครับ เราจะได้รู้บทสรุปของรอบแรกกันนะครับ ว่าจะมีทีมไหนผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันบ้าง ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ฟุตบอลโลกมีลงแข่งขันกันทั้งสิ้น สี่ คู่ เริ่มที่กลุ่ม E นะครับ ญี่ปุ่นก็แพ้ให้กับคอสตาริกาแบบพลิกความคาดหมายนะครับ ศูนย์ต่อหนึ่ง ทำให้แทนที่พวกเขาเนี่ยจะเก็บ หก แต้มเต็ม แล้วก็ตีตั๋วเข้ารอบไปแบบไม่ต้องกังวลนะครับ สุดท้ายกลายเป็นว่าต้องไปลุ้นเอาชนะสเปนให้ได้ในเกมสุดท้าย ซึ่งถือว่าเป็นงานที่หนักมากนะครับ ส่วนในคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ แข่งคู่ดึกตีสองนะครับ เป็นเกมบิ๊กแมตช์ของรอบแรกเลย สเปนเนี่ยก็เสมอกับเยอรมนีไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ หลังจากที่อัลบาโร โมราตา ยิงกับสเปนนะครับ ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในช่วงกลางครึ่งหลังนะครับ แต่ก็เป็นนิคลัสฟูครุกนะครับ ดาวยิงจากเวเดอร์เบรเมนตีเสมอให้กับทีมอินซิเล็กในช่วง เจ็ด นาทีสุดท้ายครับ แล้วก็แบ่งกันไปทีมละแต้มอย่างเฉียดฉิวนะครับ ส่วนสถานการณ์ในกลุ่ม F นะครับ คู่แรก สอง ทุ่มนะครับ เบลเยียมก็พลิกแพ้กับโมร็อกโกไป ศูนย์ต่อสอง กับฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของฮาคิมซีเยกนะครับ ส่วนคู่ดึกครับเป็นโครเอเชียนะครับ ถล่มเอาชนะแคนาดาไปขาดลอยเลย สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ นั่นทำให้แคนาดาเนี่ยกลายเป็นทีมที่สองต่อจากกาตาร์เจ้าภาพที่ตกรอบแรกไปแน่นอนแล้วหลังจากผ่านไป สอง เกมครับสรุปตารางคะแนนในกลุ่ม E นะครับ สเปนมี สี่ คะแนนนำเป็นจ่าฝูงครับ นัดหน้าขอแค่เสมอญี่ปุ่นก็จะเข้ารอบต่อไปทันที อันดับสอง ญี่ปุ่นนะครับ มี สาม คะแนนต้องชนะสเปนเท่านั้นเพื่อเข้ารอบต่อไป หรือว่าเสมอสเปนแล้วก็ลุ้นให้เยอรมนีชนะคอสตาริกาไม่เกิน หนึ่ง ประตู หรือว่าลุ้นให้เยอรมนีไม่ถึงกับแพ้นะครับ ก็คือเสมอก็ได้แต่ห้ามแพ้คอสตาริกานะครับ ส่วนทีมอินเซเล็กนะครับ ที่ตอนนี้มีแต้มเดียวต้องชนะคอสตาริกาในเกมสุดท้ายให้ได้เยอะที่สุดครับ ก็คือชนะด้วยสกอร์ที่ขาดลอยที่สุดแล้วก็ลุ้นให้สเปนชนะญี่ปุ่นให้ได้ พวกเขาก็จะเข้ารอบต่อไปนะครับ ส่วนตารางคะแนนในกลุ่ม F นะครับโมร็อกโกมี สี่ คะแนนครับเกมหน้าดวลกับแคนาดาที่ตกรอบไปแล้วขอแค่เสมอก็จะเข้ารอบต่อไปนะครับเช่นเดียวกับโครเอเชียนะครับที่นัดหน้าขอแค่เสมอเบลเยียมก็จะเข้าสู่รอบต่อไปเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าสถานการณ์ในกลุ่ม F ตอนนี้เนี่ยโครเอเชียนำเป็นจ่าฝูงด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่าทางโมร็อกโกนะครับทีนี้ครับสถานการณ์ก็จะไปกดดันที่เบลเยียมครับที่นัดสุดท้ายเนี่ยต้องชนะโครเอเชียได้สถานเดียวเพื่อเข้ารอบต่อไปซึ่งทั้งสองเกมนะครับเกมระหว่างโมร็อกโกกับแคนาดาแล้วก็เบลเยียมกับโครเอเชียเนี่ยจะลงเตะกันในเวลาเดียวกันนะครับรับรองว่าเข้มข้นแน่ๆแล้วก็ลุ้นกันมันจนถึงนาทีสุดท้ายเลยนะครับส่วนบอลโลกวันนี้นะครับยังมีลงเตะกันสี่คู่ครับเริ่มที่คู่ห้าโมงเย็นนะครับในกลุ่ม G แคเมรูนพบกับเซอร์เบียนะครับช่วงสองทุ่มจะเป็นเกมในกลุ่ม H เกาหลีใต้พบกาหน้าเกมห้าทุ่มในกลุ่ม G ครับบราซิลพบสวิตเซอร์แลนด์นะครับและเกมในกลุ่ม H ปิดท้ายคืนนี้ตอนตีสองโปรตุเกสจะพบกับอุรุกวัยสะดวกคู่ไหนก็รับชมคู่นั้นนะครับซึ่งเกมที่บราซิลเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ในคืนนี้นะครับก็มีข่าวที่ไม่ดีของแอนโทนีนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไรซ่าซิปลิซิโอผู้สื่อข่าวสายบราซิลก็รายงานว่าแอนโทนีเนี่ยรู้สึกไม่ดีครับมีอาการป่วยเล็กน้อยแล้วก็ไม่ได้ไปซ้อมกับบราซิลนะครับในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเกมนี้เจอสวิสเนี่ยเขาจะมีชื่อหรือเปล่านะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆกันบ้างนะครับไปดูเรื่องของอเลฮันโดร กานาโชนะครับที่คว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายนไปครองจากการโหวตของแฟนๆนะครับกับประตูชัยของเขาที่ยิงใส่ฟูแล่มเป็นประตูที่พายูไนเต็ดเนี่ยเก็บสามแต้มส่งท้ายก่อนที่โปรแกรมลีกจะต้องหยุดพักไปนะครับเพื่อฟุตบอลโลกนะฮะส่วนประตูอันดับสองก็คืออีกหนึ่งลูกของกานาโชอีกนั่นแหละครับในนัดที่เฉือนเอาชนะเรอัลโซเซดัดไป หนึ่งศูนย์ ในเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายหรือพูดง่ายๆก็คือรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเจ้ากาน่ากลายเป็นนักเตะที่แฟนๆยูไนเต็ดทั่วโลกชื่นชอบมากที่สุดไปแล้วนะครับยังไงก็รักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้นะอเลฮันโดร กานาโชมาต่อกันที่เรื่องราวของเจ้าของทีมใหม่นะครับที่ยังคงมีความเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องเลยแม้ว่าจะยังตัดกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ออกไปไม่ได้นะครับรวมถึงเซอร์จิมแรดคลิฟที่ยังสนใจที่จะยื่นข้อเสนอเข้ามาแต่ว่าริโอเฟอร์ดินานด์ครับก็ยอมรับว่าการเป็นโต้โผในการรวมกลุ่มทุนเข้ามาผนึกกำลังเทคโอเวอร์ทีมปีศาจแดงของเดวิดเบคแฮมเนี่ยมีความน่าสนใจมากแม้ว่าพี่เบ็กซ์เนี่ยอาจจะเทคโอเวอร์ยูไนเต็ดในจำนวนเงินหมื่นล้านปอนด์ไม่ได้นะครับแต่เขาจะดึงเอาผู้ร่วมทุนที่มีพลังการเงินที่สูงมากๆเข้ามาด้วยครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการรวมกันเพื่อสรุปยอดจำนวนเงินที่ดีที่สุดเพื่อไปยื่นซื้อจากตระกูลเกลเซอร์มองตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าแม้แต่เซอร์จิมเรดคลิฟหรือว่ากลุ่มทุนจากอาหรับเนี่ยก็เป็นแค่กลุ่มทุนเดียวครับแต่ถ้าเบคแฮมสามารถจะรวมหาเศรษฐีจากหลายที่หลายแห่งซึ่งต่างคนต่างก็มีเงินนะครับมาเทคโอเวอร์ทีมได้ล่ะเอาจริงๆนะครับการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากตระกูลเกลเซอร์ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการหาผู้ร่วมทุนหลายๆรายมาช่วยกันนี่แหละครับนั่นจึงเป็นสิ่งที่เรโอเฟอร์ดินานด์ยอมรับนะครับว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในเวลานี้ขณะเดียวกันนะครับแกรี่เนวิลก็ให้ความเห็นไปในทางเดียวกันนะครับว่าแม้ว่าลิเวอร์พูลนำโดยกลุ่ม เอฟ เอส จี จะกำลังหานักลงทุนที่เหมาะสมเพื่อมาเทคโอเวอร์ทีมเช่นกันนะครับ แต่ถ้าพูดถึงแบรนด์แล้วก็มูลค่าทางการตลาดเนี่ยยูไนเต็ดน่าจะยังอยู่ในสถานะที่สูงกว่าลิเวอร์พูลครับ และกลุ่มนักลงทุนนักธุรกิจอาจจะเลือกยูไนเต็ดก่อน แกรี่บอกว่าเขาไม่ได้พูดเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นอดีตนักเตะของยูไนเต็ด และก็แน่นอนนะครับว่าในสนามเนี่ยลิเวอร์พูลยังมีมาตรฐานมีผลงานที่ดีกว่าโดยรวมนะครับ แต่ว่าสัดส่วนของรายรับเชิงพาณิชย์ของยูไนเต็ดยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าดึงดูดกว่าลิเวอร์พูลในเวลานี้ในมุมมองของแกรี่เนวิลนะครับ ส่วนประเด็นเรื่องข่าวซื้อขายล่าสุดนะครับ มีข้อมูลจากจอห์นเดยองครับ อดีตผู้อำนวยการเทคนิคของ พี เอส วี Eindhoven ที่ออกมายอมรับนะครับว่าโคดี้กักโปนั้นรอการย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นานมากนะครับ โดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยการย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนไม่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ครับตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยตัวนักเตะจะเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ ส่วนการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของโคดี้ในนามนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยล่าสุดโคดี้ก็ตอบนักข่าวเกี่ยวกับกระแสการย้ายทีมที่โยงกับยูไนเต็ดว่าเขานี่ยังโฟกัสกับการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับ กับข่าวลือต่างๆเนี่ยเขารู้สึกดีที่ได้ยินครับ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเล่นเต็มที่กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก่อน เวลานี้มีสื่อระดับที่ไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ ก็เชื่อว่ายูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆครับที่จะได้ตัวโคดี้กักโปไปเสริมทีมนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องรอสื่อระดับสูง รอสื่อระดับ tier หนึ่ง tier สอง รายงานกันก่อนนะครับ ส่วนอีกหนึ่งข่าวครับ มาจากมาร์คออกเดนครับ ผู้สื่อข่าว tier สาม จาก อี เอส พี เอ็น ที่ระบุว่ายูไนเต็ดสนใจยืมตัวคริสเตียนพูลิซิชตัวริมเส้นทีมชาติสหรัฐอเมริกามาเสริมทีมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทีมปีศาจแดงสนใจยืมตัวพูลิซิชตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับ แต่ว่าดีลนั้นไม่เกิดขึ้น และแม้ว่าตัวนักเตะจะมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่บ้างประปรายนะครับ แต่ว่าทีมปีศาจแดงก็สรุปข้อมูลกันมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังให้ความสนใจในตัวพูลิซิชอยู่ดีครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ายูไนเต็ดจะต้องเลือกระหว่างกักโปหรือพูลิซิชนะครับ เพราะเขาอาจจะดึงทั้งคู่เข้ามาเสริมทีมก็ได้ เพราะอย่าลืมว่าการเอาลาทีมของคริสเตียโนโรนัลโดทำให้ยูไนเต็ดต้องหาตัวรุกมาเพิ่มนะครับ อย่างน้อยหนึ่งคนอยู่แล้วฮะ ยังไงก็รอตามข่าวเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ ฟีฟ่าออนไลน์สี่ และเกรเน่